มีใครได้รับนะคะเครื่องมือนะคะPartner Affiliate ตัวนี้บ้างไหมคะ และกำลังทำอะไรอยู่เมื่อได้รับนะคะ ตรงนี้มาแล้วตั้งค่ากันหรือยัง ก่อนอื่นนะคะยายรสอยากจะมาบอกทุกคนว่ายังไม่ต้องทำอะไรเลย ถ้าคุณยังไม่ไปสมัคร Shopee นะคะ เพราะว่านะคะการที่เราจะได้เงินนะคะ สร้างรายได้จากเครื่องมือตัวนี้นะคะ ทุกคนต้องไปสมัครนะคะ เป็น Affiliate ของ Shopee ก่อนที่เราจะมาตั้งค่าตัวนี้ได้นะคะ เพราะว่าเราตั้งค่าไปถ้าเราไม่ไปสมัคร Shopee ก็ไม่มีประโยชน์อะไร คลิปนี้เป็นคลิปยาวนะคะ ค่อนข้างจะละเอียดนะคะยายรสจะพาไปทำนะคะ ไปสมัครนะคะนายหน้า Affiliate Shopee ก่อนนะคะ เราไปทำกันเลยจ้า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปกันเลยจ้า
ไปจ้า คลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ เราจะไปเริ่มต้นนะคะ การทำงานนะคะ ก็คือในหน้า Shopee หรือ Affiliate นะคะ อันนี้ยายรถเพิ่งโหลดมานะคะ ไปที่แอปเลยหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะ แอป Shopee นะคะ กดเข้าไปนะคะ เขาก็จะมาหน้านี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วทีนี้นะคะก็เพื่อนๆไปที่ฉันนี่ค่ะ ข้างล่างสุดนะ ต่อจากนั้นเราก็จะมาเจอหน้านี้ค่ะเพื่อนๆค่ะเขาก็ให้เรานะคะลงทะเบียนหรือเข้าสู่ระบบเนาะ อันนี้นะคะ เข้าสู่ระบบยายโรสเองก็ยังไม่เคยใช้นะ อันนี้เพิ่งมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็จะให้เข้าสู่ระบบนะคะ การใช้งานเนาะยายโรสจะเชื่อมต่อกับ Facebook เลยแล้วกัน อ่ะ นี่ Facebook จิ้มเข้าไป อันนี้นะคะเราก็เชื่อมต่อกับ Facebook นะคะ อันนี้ยายโรสเข้ามาใน Facebook เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางโทรศัพท์เขาก็จะแจ้งเตือนมานะคะ ว่ามีการเข้าระบบใหม่นะคะ เราก็บันทึกไว้ได้เลยค่ะ กดตรงนี้นะคะ รอสักครู่ค่ะ อันนี้เขาก็จะเป็น Facebook ของเรานะคะ เขาก็จะถามเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ายินยอมที่จะดำเนินการชื่อเฟซของเราไหมนะคะ เราดำเนินการต่อค่ะ กดเข้าไปค่ะ อันนี้นะคะก็จะเข้ามาสู่นี้แล้วก็ยอมรับจะทุกคน พอเรากดยอมรับเสร็จแล้วนะ มันก็จะมาขึ้นหน้านี้ อันนี้คือเป็นผู้ใช้งานของ Shopee แล้วนะคะ แต่เรายังทำอะไรไม่ได้นะ เราแค่เชื่อมต่อกับ Facebook ของเราเพื่อความง่ายเนาะ ไม่ต้องไปหาอีเมล เพราะเรามี Facebook อยู่แล้วก็เชื่อมต่อมา อันนี้หน้าตาของเราจะเป็นแบบนี้เนาะ เรายังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะคะ ชื่อเสียงเรียงสกุลก็ยังไม่ได้ใส่ อันนี้จะให้พามาสมัครนะคะAffiliate เนาะ อันนี้เขาเตือนมา <laughs> ว่ามีการเข้าระบบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปที่ฉันข้างล่างสุดค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆเลื่อนหานะคะ เลื่อนหาตรงนี้นะ โปรแกรม Affiliate จิ้มเข้าไป จากนั้นนะคะพอเราจิ้มเสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้านี้ค่ะเพื่อนๆค่ะตรงนี้แหละนะคะที่เราจะต้องลงทะเบียนนะคะ วันนี้เอาแบบว่าสั้นๆก่อนนะกระชับนะคะไม่ทำยาวเพราะทุกคนจะงงเนาะ ให้เลือกตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆจะรายบุคคลนะอันนี้นะมันจะมีนะคะประเภทบัญชีรายบุคคลกับองค์กรให้เลือกรายบุคคลเนาะ เสร็จแล้วนะคะเขาก็จะถามเราว่านะคะเลือกช่องทางในการโปรโมทนะคะอย่างน้อย1แพลตฟอร์มนะคะ ในการโปรโมทสินค้านะคะ อันนี้นะคะก็จะมี ต้องบอกว่านะคะ แอป ในหน้า Shopee ของเราหรือ Affiliate เนี่ยสามารถที่จะเอาไปวางแพลตฟอร์มได้หมดเลยนะ TikTok IG นะคะ YouTube นะคะ Facebook นะคะ เราก็เลือกนะคะ Facebook เนาะค่ะเนี่ยเลือก Facebook พอเรากดนะคะเชื่อมต่อว่าเราจะใช้ Facebook นะคะเขาก็จะให้เราใส่นะคะลิงก์ URL เราไปเอามาจากไหนนะคะเพื่อนๆก็ออกจากหน้านี้นะเราไป Facebook กันนะคะไป Facebook เขาไปเอามาจากไหนนะคะไปที่หน้าหลักของเราเลยไปที่3ขีดตรงนี้นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เลื่อนลงไปเพื่อนๆเห็นล่างสุดไหมคะอันนี้ค่ะ ลิงก์ของ Facebook ของเราลิงก์ URL คัดลอกค่ะเพื่อนๆคัดลอกได้แล้วเราก็ไปที่ Shopee เลยค่ะ ไปออกไปออกไปนะคะเราก็ไปที่ Shopee นะคะเนี่ยค่ะที่เขาให้ใส่เนี่ยค่ะเพื่อนๆก็กดวางลงนะ นี่ค่ะ อย่างนี้ค่ะเราก็ยืนยันค่ะ ค่ะพอยืนยันเสร็จนะคะ ลิงก์ URL ของเราก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วเนาะทีนี้นะคะต่อจากนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้นะเพื่อนๆใส่เบอร์โทรศัพท์นะเบอร์โทรศัพท์จะใช้ได้กับ Shopee คือ1เบอร์ต่อ1ล้านเนาะ1 Account เนาะค่ะ แล้วก็นะคะอีเมลนะคะเพื่อนๆค่ะใส่อีเมลเนาะ ใส่อีเมล แล้วก็นะคะพอเรากดนะคะส่งนะคะอีเมลเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะส่งรหัสมานะคะเป็นรหัสอีเมลนะคะเพื่อนนะรหัสอีเมลนะมาใส่ตรงนี้นะเพื่อนๆนะอันนี้เรากดส่งตรงนี้นะ แล้วก็เราไปเอารหัสอีเมลมาค่ะ แล้วเพื่อนๆได้อีเมลได้รหัสอีเมลมาแล้วเพื่อนๆใส่ตรงนี้นะแล้วก็นะคะรหัสผู้แนะนำนะคะอันนี้ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เหมือนยายรถแนะนำก็กดรหัสยายรถไปอย่างนี้เนาะเพื่อความไวยายรถจะไม่ใส่เนาะแล้วพอใส่รหัสอีเมลเสร็จแล้วเพื่อนๆก็กดยืนยันตรงนี้นะแล้วก็รอนะคะการอนุมัติค่ะเพื่อนๆค่ะ
ต่อจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ย้อนมาหน้าหลักอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆกดไปที่ฉันนะเพื่อนๆเห็นอะไรด้านบนไหมตรงนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ
ทีนี้ด้านบนนะคะ ด้านบนเนี่ยเราก็ไปเปลี่ยนเป็นรูปภาพของตัวเองเนาะรูปสวยๆ ชื่อเนี่ยนะคะ ด้านบนเนี่ยอย่างของยายโรสเนี่ยเป็นชื่อผู้ใช้หน้าร้านเนาะเราก็อยากใส่ชื่อร้านใส่อะไรเลยยายโรสก็เขียนยายโรสรสสุคนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นะคะ ด้านล่างนี้เป็นชื่อเล่นเนาะ BIO เนี่ยยายโรสก็จะเขียนว่ายายโรสค่ะ ใครอยากตั้งอะไรก็ตั้งไปเนาะแล้วบรรทัดถัดมานะคะบรรทัดถัดมาก็จะเป็นเพศเนาะเพศหญิงเพศชายใส่ตามนั้นเลยจ้า แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะคะ ตามบัตรประชาชนนะของยายโรสนี่เกิดวันที่ 20 เนาะ20 เดือน 10 นะคะยายโรสก็จะเขียน 20 10 นะคะ แล้วก็ 1973 ตามบัตรประชาชนเลยนะคะเพื่อนๆค่ะและต่อจากนั้นก็หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ใส่ให้ถูกต้องหมายเลขโทรศัพท์นะคะ หรืออีเมลนะคะ สามารถที่จะสมัครนะคะ Affiliate หรือนะคะ Account ได้แค่1นะคะ1ล้านแค่นั้นไม่สามารถที่จะใช้ร่วมกันกับอันอื่นได้นะคะ ถ้าเราสมัครนะคะ 1 เบอร์ต่อ 1 Account เท่านั้นนะคะเพื่อนๆค่ะและนะคะเมื่อเราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็กดส่งยืนยันแล้วก็รอการอนุมัตินะคะ
ดูค่ะว่าถ้าเราสมัครเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงจิ้มเข้าไปค่ะ พอจิ้มเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ เราก็เนี่ยค่ะ กดฉันตรงนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะเห็นด้านบนตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะเนี่ยก็จะมีชื่อผู้ใช้จะเป็นภาษาอังกฤษนะ พอจิ้มเข้าไปก็จะเห็นเนี่ยค่ะ ชื่อร้านนะคะก็จะเป็นนะคะของยายโรสนะคะ เนี่ยยายโรสรสสุคนธ์แล้วก็ชื่อเล่นยายโรสนะคะ เพศหญิงเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราสมัครเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็พอสมัครเสร็จแล้วเพื่อนๆก็รอนะคะ เจ้าหน้าที่อนุมัตินะคะ เดี๋ยววันหลังยายโรสจะพาไปอัปเดตนะคะ บัญชีนะคะ ผู้รับเงินเนาะอันนี้มันยาวเอาทีละตอนเนาะนะคะแล้วก็อันนี้ค่อนข้างจะละเอียดเพื่อนๆลองฟังแล้วก็ทำตามเนาะยังไงยายโรสจะมาแบ่งปันใหม่นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปจ้า